สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850 เรียกได้ว่าเป็นทริปสุดพิเศษจากทาง Great Wall Motor นะครับที่นำคณะสื่อมวลชนมาร่วมสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ All New Haval H6 Hybrid SUV และ All New Haval Jolion Hybrid SUV ในกิจกรรม GWM Go With Me Go With Love ทริปคาราวานและแคมปิ้งในเส้นทางกรุงเทพแก่งกระจานระยะทางเกือบๆ 500 กิโลเมตร เพื่อทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ รวมไปถึงทำกิจกรรมจิตอาสาในการสร้างโป่งเทียม เสริมแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นให้สัตว์ป่า ณ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี โดยเริ่มต้นกิจกรรมครั้งนี้นะครับออกเดินทางจากโรงแรมอิสตินแกรนด์สาทรมุ่งหน้าสู่ถนนราชพฤกษ์เข้าสู่ถนนบรมราชชนนี ซึ่งการจราจรนี่ต้องบอกว่าหนาแน่นมากบริเวณนี้ แต่ก็สามารถผ่านไปได้อย่างคล่องตัว ด้วยระบบการขับขี่อัจฉริยะสำหรับเส้นทางในเมือง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง ระบบช่วยรักษาระยะห่าง ต้องบอกว่าทุกๆ ระบบช่วยให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างดี มีประสิทธิภาพและปลอดภัย โดยระหว่างการเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีนั้นนะครับ ต้องบอกว่าผู้ร่วมกิจกรรมก็เพลิดเพลินกับระบบความบันเทิงภายในรถยนต์ทั้ง 2 รุ่นอีกด้วย ระหว่างการเดินทางเนี่ยมีการทดสอบอัตราเร่ง สมรรถนะการขับขี่ ความแม่นยำของพวงมาลัย แล้วก็การตอบสนองของคันเร่งและการทำงานของเครื่องยนต์ รวมไปถึงการทำงานของระบบไฮบริด มีระบบช่วงล่าง แล้วก็เรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวให้ได้ทดลองกันด้วยนะครับ หลังจากได้แวะพักดื่มด่ำไปกับบรรยากาศสดชื่นริมแม่น้ำแม่กลองเป็นที่เรียบร้อย ก็ออกเดินทางไปยังร้านอาหารกลางวัน ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อลิ้มลองอาหารพื้นบ้านในสไตล์แม่กลองหลากหลายรส รวมไปถึงอาหารทะเลสดๆ ที่ปรุงจากวัตถุดิบในท้องถิ่นด้วยครับ จากนั้นก็ออกเดินทางต่อไปยังบ้านกลางแคมป์ในบริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เส้นทางตรงนี้นี่ต้องบอกว่าทดสอบกันในเรื่องของระบบความช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งจะช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่วงความเร็วที่กำหนด รวมไปถึงหยุด แล้วก็ เดินคันเร่งกลับไปยังความเร็วที่ตั้งไว้ก่อนหน้า การเข้าโค้งอัจฉริยะ รวมไปถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์ม GWM Lemon และระบบเกียร์แบบ DHT ซึ่งต้องบอกว่ารองรับการขับขี่ตามความต้องการทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นปลอดภัยและง่ายดายนะครับ เมื่อถึงบ้านก่างแคมป์เนี่ยทางคณะก็เข้าร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาทำโป่งดินเทียมสำหรับสัตว์ป่า เป็นการขุดดินให้เป็นแอ่ง แล้วนำเกลือสมุทรมาเทผสมเพื่อเสริมแร่ธาตุและวิตามินให้กับพื้นดินเพื่อเป็นแหล่งอาหารในพื้นที่ เมื่อสัตว์ป่าน้อยใหญ่เข้ามากินโป่งก็จะสามารถ ได้รับสารอาหารเพิ่มเติม อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ สุดท้ายสำหรับบรรยากาศสุดพิเศษครับกับอาหารค่ำในสไตล์แคมป์ภายใต้แสงจันทร์ Great Wall Motor บริษัทที่ให้บริการด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะระดับโลกเนี่ยต้องบอกว่ามุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ และสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ตอบโจทย์ และยังสร้างสรรค์กิจกรรมอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยด้วยนะครับ